แปลกพี่น้องเพิ่นว่ามันอยู่
มักสมอ
กินเห็ดบ่ซั่นบ่แม่
แม่นกินเห็ด
กินเห็ดตอนนี้อยู่ในโกนเพิ่นว่า
อยู่ในโกน
เออ
เดี๋ยวนี้มันอยู่ในถุงค่ะ
เดี๋ยวนี้มันอยู่ในถุง
จ้า 10 บาท
ตลาดบ้านหนองแสงนะครับ อันนี้ผักอีหยังล่ะแม่ ผักหยังแม่
ผักหนาด
ผักหนาด
แม่น
ผักหนาม สินค้าหลักของบ้านหนองแสง
ผักเมก
ผักขะเมกผักขะเมกว่างามแฮงเอาแน่ผักขะเมก
10 บาทจ้ะ
ตอนนี้กำลังยอดนิยมก็คือหอยขัว หอยขัวเพิ่น เซเว่นนี่แม่เรา
โอ้มาเบิดไว้ กระตาเงินเราคือง่าย ตาเงินมึงเนี่ยกระตาหมาแล้วก็บ่ไหนตามา
ตาเงินเราก็ตาบักไงมาแต่บ้านได้ก็แม่
มันจะบ้านน้อยๆจ้า
บ้านโนนน้อยเซเว่นบ้านโนนน้อย
เซเว่นบ้าน
แมงดาหอยเรือ
ของไผนี่แกะ
ผักขะเมกเพิ่นงามงาม
บ่